เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว iPad Generation ที่ 9 นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ได้ถูกถอดออกจาก Apple Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะ
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
เนี่ยแหละฮะจะเหลือแค่ iPad เห็นว่าจะมี iPad Pro iPad Air แล้วก็ iPad ธรรมดานะครับแล้วก็มีมินิด้วยนะครับมินินะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเราจิ้มใน iPad ปกติใช่ไหมมันจะเป็น Gen 10 เลยนะครับ Gen 9 นี่ถูกถอดออกในเว็บ Apple เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะถ้าเกิดว่ากดซื้อเนี่ยมันจะเป็นของ Gen 10 นะฮะเนี่ยฮะเป็นของ Gen 10 นะผมแล้วราคาเนี่ยโอ้โหคือลดกระหน่ำเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้คือ iPad Gen 9 เนาะสำหรับเครื่องนี้นะครับเนี่ยให้ดูนะครับคร่าวๆนะผม Gen 9 นะครับในปี 2024 นี้นะครับยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับจริงๆเนี่ยก็ยังใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนเรื่องของโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังรองรับ 100% อยู่เนาะเพราะว่ายังสามารถอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ได้นะผมนะซึ่งนั่นก็คือ iPad OS 18 นั่นเองนะที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตะกี้เลยก็ว่าได้นะคือตอนนี้ผมอัดในวันที่ 11 เนาะเห็นปะ ก็เป็นอะไรที่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ iPad OS นะครับผมส่วนอย่างแรกนะครับLine นะครับ Line เนี่ยคือมีความดีงามนิดนึงนะสำหรับ iPad นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ได้นะครับผมนะซึ่งข้อดีเนี่ยคือเป็น Account เดียวกันนะ Account เดียวกันทั้ง2เครื่องนะครับ Account เดียวกันนะครับ1 Account สามารถใช้ได้2เครื่องนั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องหลักพังเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> คือใช้ไปใช้มามันจะหลุดนะครับมันจะไม่ได้หลุดทันทีนะแต่มันจะแบบผ่านไปสัก1สัปดาห์2สัปดาห์อันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าที่ผมเคยบอกไปเนาะก็คือ iPhone 7 Plus เครื่องสีดำนั้นนะมันพังนะผม7 Plus 128นะครับตอนนั้นมันพังปุ๊บเนี่ยแล้วเครื่องนั้นเป็นเครื่องหลักผมด้วยนะก็คือมีลงมีไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ได้ย้ายมาเนาะเพราะว่ากลัวแชทหายด้วยแหละจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะทำไงเหมือนกันนะมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเรามาดูเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะครับส่วนในเรื่องกล้องนะผมนะกล้องเป็นหลักนะครับก็แค่8ล้านเท่านั้นเองนะครับสามารถซูมได้แค่ 5x เท่านั้นเองนะครับเห็นว่า31มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ซูมไป 5x นะครับโอเคงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอก็ได้ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับแต่ไม่มีเลนส์ ultra wide นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับกล้องหน้านะครับ ถ่ายได้ Full HD 60 frame rate นะครับแล้วก็กล้องหน้านะความละเอียด12 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ ultra wide ด้วยนะครับนี่ครับเป็นเลนส์มุมกว้างนั่นเองนะครับเลนส์ธรรมดา นี่ครับเลนส์ธรรมดา ultra wide นะครับจริงๆมันเป็นเลนส์ ultra wide แหละแล้วก็เอามา crop เนาะให้เป็นเลนส์หลักนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อะไรอะการใช้งานทั่วไปนะครับคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้ได้แค่แรม3กิกนะครับซึ่งแรม3กิกเนี่ยในปี 2024 เนี่ยเอาจริงถ้าเกิดใช้งานเยอะๆเปิดแอปเยอะๆนะครับผมบอกตามตรงเลยว่าไม่พอนะครับคือเปิดแอปแบบเปิด YouTube TikTok IG อะไรเงี้ยพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะมีอาการหลุดได้บ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมซึ่ง ทุกวันนี้ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับบางทีมันก็หลุดบ้างไม่หลุดบ้างอ่ะคือเหมือนแรมมันพอถ้าแรมพอมันก็อยู่รอดนะครับถ้าแรมไม่พอก็ปิดแอปเลยนะครับแล้วแต่ดวงนะครับคือแล้วแต่ที่เราใช้งานด้วยนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่า iPad มันไม่พอนะมันก็ปิดแอปทิ้งไปเลยนะครับโอเคมันก็ประมาณนี้แหละฮะผมคือมันก็ใช้งานได้โอเคอยู่นะถ้าเกิดว่าแบบ ใช้งานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังถือว่าโอเคเนาะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับiPad เนาะคือคลิป Shorts เนี่ยมันจะมีตัวเลขยอดวิวมาเรียบร้อยแล้วคือก่อนหน้านี้เหมือน <laughs> YouTube ยังบั๊กอยู่มั้งสำหรับ iPad เนาะมันก็เลยแบบโชว์แค่ตัวคลิปอย่างเดียวนะไม่โชว์ตัวยอดวิวนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคไม่น่ามีอะไรนะสำหรับ YouTube เนาะ IG ก็เหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> ยังไม่ได้แก้สักทีนะต้องรอพี่มาร์กอย่างเดียวนะครับFacebook ก็เต็มอัตราส่วนนะครับโอเคใช้งานได้นะครับประมาณนี้เนาะส่วนสแกนนิ้วนะเดี๋ยวให้ดูเนาะสแกนนิ้วเนาะความเร็วนะเดี๋ยวดูนิ้วโป้งนะ3 2 1ปึ๊บ ก็ถือว่าโอเคคือมันไม่ได้เร็วเท่ากับ iPhone 7อะผมรู้สึกได้เลย SE 2 อะไรเงี้ยเร็วกว่านิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้รอนานจนแบบรำคาญเนาะมันก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเร็วประมาณ 6s น่ะ รู้สึกว่า iPhone 7 SE 8 อะไรเงี้ยเร็วกว่านะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เทียบจริงจังขนาดนั้นนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ iPhone 6s Plus นะผมความเร็วประมาณนี้ปึ๊บiPad นะครับเดี๋ยวเทียบกับ iPad นะครับ ชึบ โอเค เดี๋ยวเปิดหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็วางชึบก็พอได้อยู่นะครับสแกนนิ้วนะครับพอได้โอเคอยู่ส่วนเรื่องปากกานะครับอันนี้คือของผมมันมีปัญหานิดนึงเนาะก็คือเวลามันไม่คือตอนนี้มีปัญหาแล้วนะครับก็คือใช้งานไม่ติดแล้วนะผมคือเสียบที่ชาร์จเนี่ย iPad รับรู้นะว่าเหมือนมีอะไรเสียบลงไปเนาะแต่ว่าปากกาเนี่ยมันไม่บอกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> คือเอาตรงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าปิดเทอมอยู่เนาะก็เลยไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะปากกา Apple Pencil เนี่ย <laughs> ก็เลยแบบ มันก็ใช้งานไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งมันอีกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน โอเคประมาณนี้สำหรับ Apple Pencil นะส่วนเรื่องอื่นนะก็ไม่น่ามีอะไรเนาะความจุก็ตัวนี้ผมเลือก256กิกเลยนะครับจัดเต็มใช้ยาวๆนะครับประมาณนี้นะผมโอเคฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ iPad Generation ที่ 9 นะครับความจุ256กิกนะครับซึ่งตอนนี้นะผมว่า <laughs> Gen 10 ก็โอเคอยู่นะราคานะตัว Gen 10 เนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แต่นี่ก็แล้วแต่นะเพราะว่าบางคนอาจจะซื้อ256นะครับมันก็อาจจะแพงขึ้นนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคบ๊ายบาย